สวัสดีครับแม่ไร่ครับผม
สวัสดีครับไปไล่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทุกคน อ่าที่ผ่านมาเนาะอ่าแฟน เอฟ ซี ก็คงสิบ่มี <laughs> อ่าโศกหมานกันสุขูสุคนอยู่เนาะ อ่าอันนี้ก็อืมอ่ามื้อนี้แม่ไล่ก็มามาฮอดเมื่อคืนนี้
โอ้ มื้อนี้คือได้ง่วงงามคู่อยู่นำกันแท้เนาะเอาบ่ ง่วงงามคู่ตัวนี้
เมื่อคืนนี้แม่ไล่มาฮอดเมื่อคืนนี้ฮอดประมาณตีหนึ่งนี่ล่ะ ตีหนึ่ง ก็กลัวานี่ล่ะตอนเดินทางออกมาจากบ้านอ่าวัดพอดี
อืม โอ้มามาแต่บ้านสีบุญเรื่องพุ่นน่ะ
แม่นจ้ะมันมาแต่บ้านมาแต่ศรีบุญเรื่องเดินทางมาเมื่อคืนนี้
ครับ
อ่ามาฮอดวัดนี่ก็ประมาณตีหนึ่งแต่ว่าช่วงไม่ได้เดินทางมาพอดีไปเติมน้ำมันรถปิกอัพคันขาวน่ะทะเบียนเก้าหนึ่งศูนย์สามแบตเบิด
ครับ อืม
ได้อยู่มากก็ <laughs> กวนจันเนาะ <laughs> แล้วอยู่ออกไปจากข้างทางบัดเลยว่าก็เลยไปเอิ้นเขาจะมาเปลี่ยนแบตให้ใหม่เมื่อคืนก็เลยเปลี่ยนแบตเข้ามาได้เมื่อคืนนี่ถ้าบ่เปลี่ยนแบตก็สิมาบ่ได้เมื่อคืนแบตแบตเตอรี่มันอ่อนแม่พอมันเป็นแบตเตอรี่เก่าก็ได้บุเนาะรถอันเฮาซื้อเขามาก็อาจจะ
ครับ ครับ
แบตเตอรี่เก่าเข้ามาบัดนี้ก็เลยมานอนฝัน
ครับ
มานอนฝันเมื่อคืนนี่เสียไปเบิดหนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไร่เดี๋ยว อ่าอยู่ กลับไปสีบุญเรื่องได้ส่งบ่
อ่าบ่บ่บ่ทันได้ส่งแต่เป็นเลขฝันค่ะ
ได้ส่งบ่ โอ้อยู่สีบุญเรื่อง
เป็นเลขฝันต่องวดแมน
อยู่สีบุญเรื่องมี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 เลขบ่
ยัง มี
เว้าเว้าเรื่องเลขสีบุญเรื่องก่อนได้ไหมเลย
เป็น เป็นเป็นเลขฝันมือวันที่หนึ่งแม่นบ่
ครับผม
อันนี้มาแรงมาไม่เลขก็เลขฝัน
ครับ
ฝันต่องวดฝันว่าปู อ่าปู่ศรีสุทโธนี่เพิ่นเป็นพญานาคเลื่อยมาสั่นเลื่อยมาเลื่อยมามาหาแม่ไล่มาแล้วเพิ่นก็เลยนอนเมบเมบขี้ดินน่ะเขียนเป็นตัวเลขให้
ครับ
เขียนเป็นตัวเลขให้ก็เขียนเป็นไส้ขี้ดินให้นั่นน่ะแล้วว่าโอ้ยปู่เอ้ยสนอกว่าอันปู่มาหาลูกหาหลานอีกแล้วเนาะก็เลยวาจั่งสิดอกแต่ว่าเพิ่นบ่เว้าหยังแต่ว่าหางเพิ่นนี่เกี่ยวเกี่ยวเขียนเป็นตัวเลขให้
ครับ อืม อืม
อ่าในความฝันนั่นแม่ไล่ก็เลยเห็นเป็นเลขศูนย์ห้าเก้า
อื
อ่าตามตามที่แม่ไล่ว่านี่นี่เป็นเลขฝันแม่ไล่นี่ค่ะที่ที่
ม เลขฝันตองวดเนาะไม่ได้เนาะ
แม่นแม่นฝันตรงวันนี่ค่ะคือคือตัวนี้ค่ะพ่อบุญ นี่ล่ะก็เลยว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
เอาเลย
ก็เลยตีใส่ศูนย์ห้าหกนำ
โอ้
อ่าจ้า
นี่คือฝันตองวดอยู
แมนแมนฝันต่รงวันมือวันที่ขึ้นมามือวันที่หนึ่งเลยมือเลขออก
อยู่บ้านเนาะ
ฝันอยู่บ้านจ้าแม่ไล่กลับบ้านค่ะเอ่อฝันปูมาหาปูก็เลยเอาหางเขียนเป็นเลขให้แต่มาเพิ่นมาท่านในลงเพิ่นมื้ออื่นมือไล่ไม่ไล่บวงสรวงค่อยสีลงเพิ่นนะค่ะ
อยู่สีบุญเรื่อง ครับผม
มาทำร่างอันนี้คือเป็นเลขความฝัน
ครับผม เป็นหยังคือหลายแผ่นแถวนี้ต่อมาเปลี่ยนใดบัดนี้ลองเว้าสู่ฟังดูเหมือนไม่ไร
อันอันอันนี้ต่อมามันมันมันหลายคน อันนี้ของปูฤาษี
อืม
อ่าปูฤาษี
โอ้เอาเอาเจ้าของแม่ไร่ได้อปู่ฤาษีผมสัมภาษณ์เพิ่นแล้วบางหนึ่งครับ
ที่ เอาอันนี้เป็นของแม่ไล่
ครับ
แล้วของแม่สิก็ไม่ชี้มิ่นฝันต่องวด อันนี้อันนี้เป็นของน้องเบส
โอ
น้องเบส้ให้
อืม
ให้ต่องวดคือกัน
น้องเบสว่าสิส่งให้อยู่มื้อนี้ว่าซั่น
ที่บอกอันนี้
เลขหากับหลัง
อันนี้เพิ่นลงบ้านอยู่บ้านค่ะ อันนี้ อันนี้เพิ่นลงอยู่บ้าน
โอ้โอ้เพิ่นลงอยู่บ้านแม่นบ่
ปูขาวลงอยู่บ้านแม่เพิ่นให้ตัวนี้ เพิ่นให้อันอ่าเจ็ดแปดศูนย์กับแปดเจ็ดเมื่อนั้นถ้าน้อยก็ออกแปดเจ็ดยี่สี่คงสิถึงอยู่ดอกเลขอันก็หาเจ็ดศูนย์กับศูนย์เก้า
อื ม ครับ อืมอืม
งวดนี้ค่ะ
ครับผม
เพิ่นให้ เป็นลายมือน้องเบสแต่ว่าของไม่ไล่กับฝันเนี่ยแหละฝันว่าปูมาให้ก็เลยตีเป็นศูนย์เก้าห้าอันศูนย์ห้าหกนี่กลับให้เพิ่นซื้อ
ครับผม ครับผม
กลับหัวกลับหางให้พ่อ
ให้ให้ว่าเลขหางเดียวนี่ละ
แม่นหางเดียวค่ะไม่ไล่กลับให้เพิ่นซื้อ
โอ้กลับหัวกลับหางซื่อเนาะ
แม่น หกกับเก้าตัวเดียวกัน้
โอ ครับผม
เออบัดค่ามันออกมาปัจจุบันก็บ่กลับให้พ่อ
อื เอาครับ
กับหกเก้าค่ะเพิ่นให้
ครับให้เพิ่นนำรถ
นี่ล่ะในความฝันเด้นี่แต่ว่าสำหรับในตัวเลขมันแนวทางมื้ออื่นก็ไม่ได้สิบวงสรวงมื้ออื่นช่วงเที่ยงบ่าย
มันค่อยเตียกใจผู้เบิ่ง
อ่าก็มีหมอลำสิ่งมาลำถวายปู่ย่านำ
ครับ
เที่ยงบ่าย
แม่นช่วงเที่ยงบ่าย
อ่าหมายหมายถึงเที่ยงหรือบ่าย
ช่วงเที่ยงบ่ายไปแม่นพ่อช่วงเวลานี้
โอ้จากช่วงเที่ยงไปหาบ่ายเนาะ
จ้าแม่น แม่นเพราะว่าหมอลำเฉลิมพรเพิ่นว่าช่วงยามมื้อเช้าเพิ่นสิไปไหว้พ่อเอาพันปุ่มไปมื้ออื่นวันที่ห้าธันวา
อืมพอดีพอดี โอ้มีหมอลำเฉลิมพรเพชรอุดรมาพร้อม
แม่น แม่นแม่นจ้ะหมอลำเพชรกับอันอิหยังก็รุ่นนี้หมอลำรุ่นนี้บ่
อืม
ทางบ้านเราสวนกล้วย
ครับผม
น่ะกับหมอลำอิหยังอีกผู้หนึงซื้อนี่เลย
อืมโอ้
ดวงใจ
หมอลำดวงใจเพชรอีสาน
เออดวงใจเพชรอีสานนี่ซั่น
โอ้มีแต่หมอลำวัยรุ่นมามืออื่นนี่
อ่ะมีแต่ผู้เสียงดีๆมาผู้ใดสำหรับมื้ออื่นก็
อืม
เอฟ ซี มาได้เด้ออยู่แถววัดดงน้ำเพิ่นนี่ก็ได้มาฟัง
ฟังลำนำกันเนาะ
มาฟังหมอลำจริงค่ะ
ครับมาฟังหมอลำน้ำกัน
นั่นล่ะ อันนี้คือเป็นความฝันอาจแต่ต่องวดบัดนี้เมื่อคืนไม่ไล่มากกับมาบ้านก็เลยมาฝันอีกช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองนี่ล่ะไม่ไล่ก็เลยเสียบไป
ครับ ฝันนี่คือมาฝันอยู่วัดนี่เนาะแม่ไรเนาะอืม
แม่นมาฝันอยู่วัดนี่ ก็เลยฝันว่าปู่ลือเพิ่นมาหาเพิ่นก็เลยว่าหลานเอ้ยพาหลานน้อยนั่นอ่าไปหาปู่อยู่ถ้ำนาคาเด้อ
ครับ ครับ
มื้อวันที่สิบสอง วันที่สิบสองนี่มันเลยสิเดินทางไปถ้ำนาคา
วันที่สิบสองที่ฮอดนี่
แมนแมนค่ะ
เนี่ยคือว่าสิบสองที่ส่งสัน
สิบสองใส่สีส้มอย่างนี้
แต่คือว่าสิบสองที่มีอีหยังสนะเอ่อปู่ฤาษีว่า
ปู่ฤาษีสิบสองสีส้มใส
มัน บวงคือว่ามีบวงสรวงบวงสรวงพระเจ้านั่งลงนั่งล่ำมาเสียอีหยังเพิ่นนี่
ครั้งสุดท้ายวางสิเนาะ
เมื่อครั้งสุดท้ายเนาะวางสันนี่
บอ อันอันอันนี้ปู่ฤาษียังบ่ทันคุยกันก็ไม่ไล่
บ่
วันเสาร์วัน
วันเสาร์แต่สิเป็นมือมือใดแต่ว่าไม่ไล่สิไปวันที่สิบสองรับปากกับเพิ่นแล้ว
บ่
เออไม่ไล่สิไปอันถ้ำนาคาก็มีขี้มิน
โอ
อ่ะปู่เลยว่าปู่สิเปิดสมบัติให้อยู่นั้นที่เปิดมานี่มันยังบ่ทันได้เต็ม
้ บ่ โอ
อ่ะต้องไปทำนาคาซะก่อนเออพาหลานอ่าอันปู่ไปเด้อสั่นอ่ะปู่สิให้โชคใหญ่เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
้ โอ้ โอ้เออเอา
ถ้าถ้าไปทำนาคาแล้วนี่สิให้อ่า หลานน้อยเพิ่นนี่สิให้มีโชคใหญ่เพิ่นว่าจังซี่
ครับผม
บัดนี้ในความฝันก็เลยรับปากกับเพิ่นว่าเจ้าค่ะหลานสิพาหลานน้อยไปเด้อปู่เด้อก็ได้รับปากแล้วนะบัดนี้บัดสิไปเพิ่นเลยถิ่มก้อนทองคำให้มาไล่มาคืนนี้มาไล่ก็เลยกำเอา
ครับ บ่
แม่นพ่อสิตีใส่ตัวใดก้อนทองคำก้อนหนึ่ง
ฝันดี
เพิ่นโยนมาให้เลย
เอ่อแต่เก่านี่ทองคำนี่คันเลขทองคำนี่เป็นเป็นหยังทองคำแปดบ่ เป็น
ก้อนหนึ่งหรือเก้าหนึ่งติ
เออ
ก้อนก็เป็นเก้าติ หรือแปดเก้าหนึ่งติ <laughs> ปูก็เป็นแปด
ก้อนก้อนที่ก้อนเป็นเรียบๆหรือก้อนกลมๆหรือจังไดไม่ไร
ก็เป็นก้อนเป็นแท่งนี่แหละพ่อ
ตอนแข้ง
เป็นแท่งโอ
แม่น
้
เป็นก้อนเป็นแท่งนี่แหละก็เลยโยนเอาให้
แต่เก่าท่อง ท่องนี่แปดเจ็ดนี่เป็นท่อง
เราก็บ่ได้บอกเลขแต่ว่าเราโยนให้
จัก
เออ บัดสิไปเป็นเรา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 ก็เลยถิ่มให้เอานี่ปูเอาให้รางวัลเดียวสั่นโยนให้ก็เลยเอา
ท่อง อืมไม่ไล่ตีเป็นตัวใดบัดนี้ทองคำเนี่ย
เอาน้ำเพิ่นแท่งหนึ่ง ต้องค้ำตีเป็นศูนย์หนึ่งก็ได้เนาะ
ตีเป็นศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ <laughs> ศูนย์หนึ่งหรือเก้าหนึ่งเนี่ยแหละพ่อ
โอ้ยจากแต่เกิดมาบ่เคยฝันในทองคำจักเทียบ่จักคำตี
เพราะว่าแท่งเออแท่งหนึ่งแหมมันก็หนึ่งอยู่แล้วแมันบ่ก้อนมันอาจจะเป็นเป็นเก้าก็ได้จังซี่นะเป็นเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งติเหรอ
คันให้ตีก็คือเลขเขาเด้อ
เออเอออาจจะเลขเข่าที่เพิ่นทีมให้น่ะนะ
เลขเขา
อืม
ก็เลยเอาน้ำเพิ่นเห็นมาที่งวดก่อนเนี่ยเลขไม่ได้กันยังเข่าเนาะฝันว่า
ครับ
แมน
ปูเอาอันนั้นมาให้ได้ตองงวดนี่เด้
นั่นละ
ครับ
ฟันบ่ได้จั่งซั้น
เพิ่นให้ศูนย์หานั่นนะเออน่ะฝันว่าปูมาหานั่น
เลขเขา
ครับ
เออนั่นละเลขเลขเข่านั่นละตีเป็นเป็นศูนย์หนึ่งเป็นเก้าหนึ่งก็ได้
อืม
นั่นละแต่ว่าอันอันตรงกับที่อันฝันว่าปูอันมาหานั่นเป็นศูนย์ห้าเก้า
ครับผม
อันมันตรงกันก็ของไม่ขี้พ่อไม่ขี้ก็ได้อ่าหกเก้าศูนย์เด้
ครับผม
ฝันตรงงวดด้วยกันปูฤาษีก็มีศูนย์เก้ามันตรงกันคือศูนย์เก้าค่ะ
อืม
อันละฝันตรงงวดอันอันอันนี้ยังยังเพิ่นบ่ทันเห็นตัวเลขคือเป็นเป็นเป็นอ่าเป็นความฝันที่ซื้อ
ครับผม ครับ
อันละไม่ไล่ก็ยังบ่ทันได้นี่คือมื้ออื่นพุ่นล่ะค่อยสิอ่าทำพิธีแล้วก็สิปูเพิ่นค่อยสิให้ตัวเลขเป็นแนวทาง
ครับผม
อ่าช่วงช่วง ช่วงหาหมอลำลำก่อนแล้วค่อยสิลงเพิ่น
งวดงวดวันหนึ่งนี่มีมีในส่วนเลขของของไผเขาเนี่ยไม่ไล่เว้าสู่ เอฟซี
อ่าไม่ส่วนบางนึงก็คือของน้องเบสเขาแปดห้าศูนย์เนาะเป็นเลขอันกับเขาสามตัวทั้งบน้ทั้งล่าง
เฮาฟังนะ โอ เขาสามโตเนาะ
ของปูฤาษีกับแปดโอ้ห้าศูนย์แปดกับเขา
โอ้ห้าศูนย์แปดกับเขา
กับเขาสามตัวค่ะของไม่ไล่กับเขาศูนย์ห้าปูสีโทให้หนึ่งศูนย์สามหนึ่งเก้าศูนย์ห้าเด้
โอ้ ครับผมโอ
อืม
เราบันนี้ก็ข้องมิชีมินกับอ่าเจ็ดศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้า
ครับผม
กับเขาสองตัว
ให้ว่ามีความบังเอิญมาตรงกันกับทั้งทั้งทั้งสามคนเนาะ
ด้าแมนแมนแมน แมนแมนซี่พูดแล้ว
สี่เออสี่
ปูฤาษีน้องเบส <laughs> ไม่ไล่นะชีมินเด้
ครับผมเออแมนแมนสี่นับ
เขาแห่งว่าบันนี้ลูกชายอยู่บ้านลูกชายใหญ่กับฝันว่าพุ่มปูมาบอกตัวแดงจะขึ้นเก้าศูนย์ห้าเด้ลูกชายใหญ่ก็ถือเลขอีกเด้
นับ ว่า โอ
แมน้แห่งว่าถือยกขั้ว
ว่า
<laughs> ถือยกขั้วอยู่
โอ้จะไม่จะแมน
จ้าลูกชายกับฝันคิวคู่กัน
จะแมนถือทุกคนงวดนี่
แม่ลูกลูกลูกชายบ่ได้มาสั่นนี่แกของฝันได้แก
แม่น
ครับผม
ฝันเป็นเรื่องเป็นราวคือกันลูกชายไงน่ะฝันมาว่าปูบอกให้หางเดียวเลยเด้เก้าศูนย์ห้านั่นน่ะก็ได้แต่ว่า
แต่ ครับผม
อืม
แกบ่ได้มานำว่า
ครับ
อ่ามือไปทำนะคะแกอาจสิมาอยู่อันผู้นั้นคันคันคันฝันไก่เขาคิวตรงๆเลยลูกชายใหญ่น่ะแกก็มีเส้นจังซี่นะย่ำเลขบอกย่ำใดเข้าสุเทียเลยนะคันปูไปบอกนะ
อืม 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 อืม
โอ้
แต่ว่าแกถึงบ่ได้มาถ่ายลง YouTube จังซี่
ครับ
นั่นล่ะอันนั้นคือความฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าเพิ่นเอาทองคำให้มันเลยก็เลยเอาก้อนหนึง
ว่า
มันโยนให้นะ
ผู้ใดเนาะลูกชายใหญ่นี่เนาะเพิ่นมานี่เทียบบ่
ว่าสิไป บ่บ่ได้เคยมาจักเที่ย
บ่เคยมานี่
บ่
อืม
มีแต่อยู่บ้านพ่อบุญก็ยังไปบ้านก็ยังเห็นอยู่เด้ก็ลูกสะใภ้นี่
เฮ้ย ไป โอ้ยผมจื่อบ่ได้เฮ็ดแม่นแม่นผู้ใดแม่นผู้ที่
ไหนเนาะ
ออบเด้นะออบเด้
ว้าขับข่ายขับค่าอยู่ดอกเว้ยเฮ้ยจังได
เออนั่นล่ะแกฝันคิวได้คันฝันคันฝันได้หางเดียวเลย
ครับ
เลขบ่หลายตัวซ้ำให้ฝันได้เก้าศูนย์ห้าวันนึงแกก็ถืออยู่แกก็ซื้อแกก็ถือนั่นล่ะนี่ล่ะความเป็นมาฝันนี่ก็คือเท่านี้ล่ะแต่ว่ามื้ออื่นนี่อาจจะเป็นอ่าปู่ศรีสุโธเพิ่นจะให้แนวทางอ่าลงประทับร่างมื้ออื่นคือแม่ไล่บวงสรวงให้เพิ่นก่อน
อืม ครับ ครับผม ครับ อืม ครับผม
อ่านี่ล่ะก็แม่ไล่ก็เลยว่าอ่าปู่อ่าเฮาก็เลยเอามาล่ำสิ่งมาล่ำถวายปู่ลืมกับปู่ศรีสุโธเพราะว่าเพิ่นมักหมอลำอ่าเราก็เลยจ้างมื้ออื่นนี่ล่ะให้เป็นเป็นคำว่างานซอยมันไป
ครับ อืม ครับผม
เฉลิมพรเนี่ยว่างานซอยเด้อเอาจะจากว่า <laughs> เพราะว่าเราเป็นลูกศิษย์ปู่ฤาษี
อืม โอ
เฉลิมพร้เนาะครับ
ครับผม
เฉลิมพล
บ่แม่นเฉลิมพลเฉลิมพร
<laughs> เสียง เออเฉลิมพรเพิ่นเสียงคือกันกับเฉลิมพล
เออ ครับผม แล้วบัดนี้
เออ
อ่ามื้ออื่นนี่ก็สิ มี น้องเบสก็สิลงปูเนาะ
แมนหมูขาวค่ะ
อ่าแม่ไร่ก็สิลงปูคือกันคือลงสุคน
น้องเบสปูขาวแมน แมนค่ะ แมน
เนาะ
แมนจ้ะปู่ฤาษีอินดำก็จะลงปูอ่านาหลอด
โอ้น่ารอดเนาะ
ปูนาหลอดเห็นคือเก่างวดที่
ปูหน้าหลอด
ครับผม
ผ่านมาปูนาหลอดให้เด้
ครับ
อ่าห้าศูนย์แปด
อ
นั่นืล่ะ
ม นะก็ถือว่าชัดเจนในส่วนของเลขแม่ไล่ตองวด
จ้า แต่ว่ามื้อแลงนี่อ่าแม่ไร่จะขออนุญาตอ่าม่อนอยู่เมื่อคืนนี่เพิ่นเข้าไปหาแม่ไร่อยู่แต่ว่าเลยว่าอ่ามื้อแลงแม่ไร่สิอ่าอัญเชิญเพิ่นลงมาทับร่าง
บ่ โอ้
เพราะว่าแม่นช่วง
มื้อแลงบ่ อืม
ช่วงช่วงมื้อแลงช่วงอ่าห้าหกโมงแลงน่ะแม่
ครับผม
อ่าเพราะว่าบอกอันอันบอกย่าเพราะว่าอ่าตอนนี้แม่ไร่คือทำธุระยังบ่ทันแล้วอยู่
ครับผม
เออก็มื้อแลงคันคันที่เขามาผู้บุญเขามาก็ค่อยเข้ามาก็ได้
อ๋อครับผมเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับค่ำคันว่างเดี๋ยวสิแวะเข้ามาอยู่
จ้าสิขอโชคลาภนำเพิ่น จ้า
เอ่อสิลงจักทุ่มน่ะแม่ไร่ลงจักโมงจักทุ่ม
เอา
เอาสีค่ำๆเนี่ย
เออก็สิค่ำๆ
กินข้าวแลงแล้วพุ่นละ
สิค่ำๆทุ่มกว่าก็ได้เนาะ
ครับผมกินข้าวแลงกินข้าวหยังแล้วพุ่นละ
ทุ่มกว่าก็ได้ จ้าทุ่มกว่าก็ได้แม่น
ครับผม
เพราะว่าคันเป็นคันเป็นเวลานี่ยามคืนแน่อ่าย่าเลาค่อยอันนี้นะคันยามเว็นเนี่ยพลังเลาก็สิบ่ค่อยนี่ปานใด
ครับผม
ฮะ
อืม
ทุ่มหนึ่งนี่มื้อใดก่อนครับ
มื้อแลง
มื้อแลง
มื้อแลงบ่อ๋อเอาคือสิส่งแต่มื้อแลงเลยบ่
อืม
แม่น
บ่บ่แม่นสิสิลงหญ้า
บ่ย่าอมร
ย่า
มัน
อ๋อลงยามาครับผม
ม่อนเพิ่นสิมาลง
อืมอืมอ่ะชัดเจนเนาะ
อืม จ้ามื้อแลง
อ่ะก็สำหรับตัวเลขแม่ไร่ช่วยอีกจักรอบนะ
กันอันนี้เป็นเพียงแนวทางความฝันเด้อค่ะเด้อเนี่ยก็บ่ได้การันตีว่าอ่าสิมีแท้แน่นอนดอกก็คือความฝันแม่ไร่
ตัวเลขฝันตองวดแม่ไร่ก็ได้ เอาแนวทางความฝัน
อันนี้ก็อ่าขอบคุณสำหรับ
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนที่อ่าได้โอนเงินมาร่วมสร้างประตูโค้งนำแม่ไร่ทุกคนก็ได้เป็นจังไดก็ให้แฟน เอฟ ซี งวดสิมาก็ให้มีอ่าโชคมีลาภอีกคือเก่า
ครับ
ให้รวยๆกันสุผู้สุคนค่ะ
ครับผม
อ่าสำหรับอันนี้ก็อาจจะโทรมาหาแม่ไร่ก็ได้ค่ะเบอร์โทรศัพท์แม่ไร่ก็ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง หก แปด เก้า เจ็ดค่ะ
ครับผม
ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง หก แปด เก้า เจ็ดอ่าผู้เพิ่นอยากร่วมสร้างประตูโค้งนำแม่ไร่ก็โทรมาเบอร์นี้ค่ะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าบัญชีเฮาโชว์บ่ได้เนาะพ่อเนาะมันเป็นผิดกฎแม่นแม่น
โชว์บ่ได้ครับโชว์บัญชีบ่ได้
นี่ล่ะ เอฟ ซี ทุกคนนี่คันสิโทรหาแม่ไร่ก็โทรมาเบอร์นี้ล่ะค่ะ
ครับผม ครับผม
นี่ล่ะมันมื้อนี้ก็แม่ชีก็ก็แม่ไร่ก็สิไปซื้อเหล็ก
ไปซื้อเหล็กอืม
มาให้เพิ่นเริ่มเริ่มมื้ออื่นได้พ่อ
สร้างเพิ่นเตรียมการแล้วบ่
เตรียมการเริ่มมื้ออื่นเพิ่นเอาค่าสร้างแสนสองพุ่นเด้พ่อ
ค่าเฉพาะค่าช่างแสนสองแม่นบ่
แม่นแต่พอสร้างนี่เฮ็ดประตูโค้งแล้วทั้งๆแหลมที่บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดแบบว่าตีโค้งสี่เหลี่ยมขึ้นมานี่เพิ่นเอาแสนสอง
อืม บ่
แม่นคันคันเพิ่นสิเอาตีแหลมขึ้นไปเพิ่นสิเอาแสนแปดก็เลยว่าเอาเอาช่วงนี้ซะก่อนเพราะว่า
เนี่ย
โอ้ยหาสร้างคือเอาแพง
ค่อยเฮ็ดไป ก็น่ะก็ไม่ไล่ก็ว่าอยู่ว่ามันแพงบัดนี้ก็เลยว่าค่อยเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย
ครับ
อันนี้มันบ่เป็นเงินผ้าป่ามันเป็นเงิน เอฟ ซี ร่วมสร้างเฮาเนาะมันก็บ่ได้หลายแม่นบ่ล่ะเออเฮาก็เฮ็ดเท่านั้นเท่านี้ค่อยเฮ็ดไปจังซี่นะ
อืม ครับผม เป็นบ่เศร้า
นั่นล่ะแม่นแล้วบัดนี้อาทิตย์หนึงเพิ่นสิเบิก สองหมื่น
อืม
นี่ล่ะแฟน เอฟ ซี ก็โอนมาผู้ละเล็กละน้อยก็บ่ทันได้พอดอกแต่ว่าก็ชั่วฮอดอาทิตย์นึงก็สิอันนี้อยู่ดอกคันค่า
อืม
เอฟ ซี ก็เห็นอันมื้อนี้ก็อ่าช่องพ่อบุญพารวยติ
ครับ
ช่องข้องพารวย
อืม
อ่าคนมีโชคพารวย สุพารวยพรพารวย
เสี้ยนหน่อยพะรวย
โอเซียนหน่อยพารวยอันล่ะก็จังใดก็นั่นล่ะก็
ค่ะ
อ่าฝากฟังทุกช่องในเด้อก็อีกช่องนึงไม่ไล่ก็ขอฝากช่องไม่ไล่พารวยนำแน่เป็นช่องดองใหม่อ่ายังบ่ทันได้อ่านี่หลายปานใดเพิ่งเพิ่งเพิ่งเฮ็ดนะพ่ออันล่ะก็เลยอ่าขอฝากทุกช่องนั่นล่ะค่ะอ่าเป็นสะพานบุญนำกันเนาะอ่าสร้างประตูโค้งมื้อนี้ก็ให้อ่าแฟน
อืม ครับผม ครับ ครับผม
เอฟ ซี นี่ล่ะแนวทางของแม่ไล่ก็ได้ จ้ะ
อ่าโอเคครับ
จ้า
อ่าก็ได้แล้วนี่ชัดเจนแล้วสำหรับในส่วนตัวเลขของแม่ไร่ก็คือศูนย์ห้าเก้า
จ้าอันนี้ความฝัน นั่นค่ะ
ฝันต่องวดปู่ศรีสุโธมาให้เนาะ
แมน อ่าเป็นความฝันค่ะ แต่ว่าเห็นว่าท่านในโลงประทับร่างค่ะ
แมนเป็นกับปู่ศรีสุโธมาว่าแมนบ่
อ่าเป็นความฝัน แมนเป็นตัวเป็นตัวเพิ่นมาแต่ว่าเห็นว่าท่านใดมาลงประทับร่างอันบอกคืองวดก่อนน่ะนะ
เออครับผม ครับผมแล้วก็ศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าหกนี่ก็มาจากศูนย์ห้าเก้านี่แหละครับ
แมนตีให้ซื้อปัจจุบันเลขออกแล้วไม่ไรก็ไม่เขียนให้พร้อมนะ
ครับผม อืม
เอฟ ซี ผู้บางคนเพิ่นว่า เอฟ ซี ปึกเนาะ
ครับผม
โอ้ยไม่ไรปึกให้เขียนให้พร้อมรถผมว่าหกเก้านี่ก็คือเป็นเลขฝันคือกันค่ะเนี่ย
ครับผม
อืม
เอา
จ้า
เอาจังสันตัวเนาะแม่ไร่เนาะอันนี้ก็ขอบคุณแม่ไร่หลายๆครับผมครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้า จ้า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  ค่ะ